สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับฝาก สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนหมอลำทั้งหลายครับ นะครับ ผมเดช JO1 นะครับผม เดช JO1 ฝากช่องเดช JO1 ด้วยนะครับผมครับนี่ครับบรรยากาศครับ FC เริ่มสิมาหลายแล้วครับ ตอนนี้บ้านฮักพ่อฮักแม่ฮักหรือว่าเดินทางมาหาอีหลานะครับ ตอนนี้ก็ นะครับก็เริ่มหลายแล้วครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศ นะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ตอนนี้มาหลายแล้วครับ มาบ้านอีหลานะครับ มาหอดจอดถึงครับ จุดประสงค์ นะครับ มาขึ้นบ้านใหม่นะครับ จุดประสงค์นะครับ มาขึ้นบ้านใหม่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ จุดประสงค์นะครับผม นี่ครับรออยู่ครับผม นะครับ บรรยากาศครับ ดูบรรยากาศนะครับผม รอก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไทยบรรยากาศไปก่อนครับ <laughs>
ส่งให้หน่อยนะ
ถ่ายบรรยากาศไปก่อน
เราจะเตรียมตรงไว้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
นะครับผม นี่ครับผม
แม่กระท้ายกับปกติล้อนั่นที่ชนในข้าเบ็ดทุกคนอยู่นี่ นี่มันเลย
<laughs> โอ้พยาคำผานกันมาสวัสดีครับผม สวัสดีช่องสวัสดีพยาคำผานครับ
นี่เอิ้นแล้วก็บ่มา
<laughs> ว่าเห็นดอกเรา
ที่พกมาแต่กับ
<laughs> สวัสดีครับพอคำผานครับ
ขอบคุณหลาย
รอโอ้รอมื้อนี้คือรอเป็นพิเศษนะครับวันนี้มาหาลูกสาวรอเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง
สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อครับผมร่ำรวยสวยงาม
นี่ครับพี่น้อง ถ่ายคลิปได้นะครับนี่ครับพระเอกปามี่นะครับผม
มื้อนี้นกบ่ว่างครับมีอันมื้ออื่นอยู่สุรินทร์ครับผมก็เลยพักอยู่แถวนี้พอดี ได้จังหวะมากพอดีครับผม
นี่ครับ
ครับแล้วมื้อแลงก็สิไป หน้าเวทีพู้นล่ะครับ
โอเค
ครับผมพ่อพญาต่อโซ่
นี่พี่น้องครับ <laughs> หืม <laughs>
ถือกล้องตาเขียวมันๆอยู่พุ่นน่ะไอ้เจ้าน่ะ บ่ผ่านบ่ผ่านด้วยเหรอ หลานเนี่ย
เป็นจะใช่ประทายลูก
นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศแล้วครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ ดีใจครับเป็นตะปลื้มใจดีใจนำพ่อเอกแม่หน่อยแห้งครับ มาเบิ่งครับพี่น้องพี่ บรรยากาศครับ นี่พี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่ครับพ่อกันชัยก็อยู่นี่ครับ นี่พี่น้องครับ
ใจเป็นฝาเก่าดอก
เบิ่งครับ ภาพบรรยายนะครับนี่
เจ้าไทย โทรศัพท์เจ้าไทยแม่ ไทยผู้บ่พัน ข่อยว่าบ่สมอยากมา
เฉพาะตัวของเราดิ
นี่กันใจว่ามันคือได้ที่จัก
เอียกว่า
นี่พี่น้องครับ
หากล้องเห็นบ่เนาะจักเพิ่นเห็นคลิปอยู่
มูเจ้าสองคนนี้มันคือกัน
<laughs>
โอ้ใส่เสียครอบครัวบ่ได้เพิ่นว่า ตกไก่ยุบไปจะผ่านมือ ได้เบิ่งดีบ่เนาะบ่รับมื้อนี่
ยังไงวางไหนมื้อนี่
นี่ครับบรรยากาศครับ
บ่หยุด
พ่อหยุด <laughs> ม่วนครับมื้อนี้ม่วนครับ
เจ้าที่
อืม
บ่ายแล้วบอกครับเดียวกันเบิดเลย
ครับ
มันมา
เด็กถูกไปหน่อยยังได้มาตกหัวกระดอกกระเดีย
โอ้เนาะพอนนท์เนาะโอ้ปาด
92 บ่ได้คิดพ่อเลย
หกกับเก่าตัวเดียวกันเนาะคนซื้อนี่ก็ที่กันเนาะ
เดียวกันครับใครออก
เมียนครับ
แม่นครับ
ถูกไก่อ่อนเนี่ยโอ้
ใครออก
แต่พื้น
ออกแต่เพื่อนถ้าจุดมาเลยออกแค่รอบแล้วดี
ครับ
จะภูมิใจนะเพื่อน
เมียนเมียนครับ
โอ้สุดยอดดีเนาะภูมิใจครับปานนี้นะ
ผมว่ามื้อนี้คนที่หลายกว่า
หลายครับมื้อนี้หลายครับแม่นครับ
ครับ
เออ
เอาจักสามเสาสาม
เป็นแต่ภูมิใจเนาะของโลโก้ครับ
แล้วลงแล้ว เอาว่าหันคือยิ้มดีอยู่บัดนี้คือจังสิบ่ยิ้ม เรื่องกันยิ้มจนฮอดหูนะ โอ้เปลี่ยนคนไทยแล้วคือบ่ยิ้มบัดนี้ เป็นจังซั่นเจ้า ลูกคนนั้นว่าเบิ่งดูให้พ่อเขาดูลูกคนนั้นว่าเมีย
ผู้ใหญ่คำผาน
ครับขอบคุณหลายๆพ่อ โอ้พ่อหลาพ่อหนาลาอีหลีข้าเจ้าพ่อมาถ่ายรูปข่อยหนาลาเลยดิ
ผู้ใดละตั้งชื่อให้มัน แม่ถามผู้ใดละตั้งชื่อให้
พ่อวานนี่ล่ะ
เอาไปข้ามผ่าน
ครับ
เอาหนาบลบที่บาท ขอบคุณครับ ครับ
ครับผม
หลังบ้านครับ เห็นไหม เราอยู่หลังบ้าน
เนี่ยบอกพ่อชิตะเนี่ย
คนหลายคนหลายพี่น้อง
พ่อชิตะครับ บอกพ่อชิตะ พ่อ
หลายหลายก็
ครับไปกินข้าวกินยาแล้วสบาย
เด้แม่หน่อยไหมเราบันไดนะแม่หน่อยอยู่เราบันไดนะ
ที่หลามันตื่น
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าน้องบ่สบายให้กินยาแล้วบังคับกินข้าวนะ เพราะว่าบ่ายโมงบ่มีเสียงแล้ว
ได้บังคับกินข้าวบ่พ่อ
ครับ
บังคับผมกินข้าวแล้วบ่
คือบังคับจนแล้ว
กอดจับเจ้าบ่เนี่ย
แม่นแด้เบิ่งกันคนทั้งสอง
แล้วทำไมดูตัวจริง
ที่เนี่ยแน่นมึงเลย
เดี๋ยวก็พ่อ วันที่จริงผมนุ่มกว่านี้ได้เหมือนว่า ช่วงนี้งานหลายเหลือเกิน
ดูใน YouTube ไม่หนุ่มขนาดนี้ เมื่อนั้นว่ามันที่พ่อเห็นตอนเล่าย่อมหัว
นี่ครับผม
เบอร์ช่องใหญ่นะครับ
ครับผมถ่ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเด้อครับเด้อฝากพี่น้องกดติดตามช่องเดช JO1 นะครับให้พี่น้อง ลำลำเรื่อยๆเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกหวยรวยเบอร์ลำรวยลำรวยเฮงเฮงปังปังตอนรับปีใหม่ครับขอบคุณครับ